ปาร์ตี้ลิสต์ของแต่ละพรรคการเมืองมีการเปิดเผยออกมาแล้วค่ะร้อยรายชื่อทั้งในส่วนของกลุ่มไลน์ของพรรคแล้วก็ในส่วนของกลุ่มไลน์นักข่าวแต่ก็ยังไม่มีใครยืนยันว่าร้อยรายชื่อของแต่ละพรรคนั้นเป็นของจริงหรือเปล่าไปที่พรรคพลังประชารัฐก่อนเลยค่ะชัดเจนแล้วว่าปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเบอร์สองคือนายสันติพร้อมพัฒน์ที่เหลือสลับกันเป็นฟันปลาสำหรับสามกลุ่มบุคคลด้วยกันคือแกนนำพรรคคือคนคุมภาคแล้วก็สมาชิกอาวุโส แต่ข้อสังเกตมีอยู่ว่าพลเอกประวิตรเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งเป็นนายกในบัญชีของพรรคชัดเจนที่สุดแล้วแต่พอเอาไปเทียบกับรวมไทยสร้างชาติปาร์ตี้ลิสต์ถูกเปิดเผยออกมาแล้วเหมือนกันแต่ไม่มีชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาทำไมถึงไม่มีชื่อลุงตู่แสดงว่าลุงตู่ไม่ใช่ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งของรวมไทยสร้างชาติตามกระแสข่าวใช่ไหมจะเป็นแค่นายกในบัญชีของพรรคเท่านั้นใช่ไหมขาลอยอีกแล้วหรือเปล่าแล้วก็มีคนในพรรคกระซิบบอกว่ากลัวที่จะลงในสนามเลือกตั้งแล้วแพ้การเลือกตั้งหรือเปล่าถึงไม่ตัดสินใจที่จะลงปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งไปด้วย พอไปดูที่เพื่อไทยเขาพูดชัดเจนค่ะเพื่อไทยมีบัญชีรายชื่อ ปาร์ตี้ลิสต์ออกมาร้อยชื่อแล้วจริงไม่มีหมอชลน่านศรีแก้วไม่มีแพทองธารชินวัตรไม่มีเศรษฐาทวีสินคุณเศรษฐาพูดชัดว่าพรรคเพื่อไทยจัดปาร์ตี้ลิสต์แยกกลุ่มบุคคลออกจากกันชัดเจนกลุ่มที่จะทำงานในฝ่ายนิติบัญญัติกับกลุ่มที่จะทำในฝ่ายบริหารฝ่ายบริหารก็คือไม่มีชื่อคุณเศรษฐาไม่มีชื่อแพทองธารไม่มีชื่อหมอชลน่านแต่มากกว่านั้นทำไมหมอชลน่านเป็นหัวหน้าพรรคถึงไม่เป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งจะไปลงเขตเหรอหรือจะเป็นไปตามกระแสข่าวที่บอกว่าให้หมอชลน่านลงเขตแล้วเตรียมตัวไปนั่งเป็นประธานสภา รวมไปถึง นายกในบัญชีของพรรคถ้าไม่มีชื่อหมอชลน่านแต่มีแพทองธารกับเศรษฐาทวีสินกระแสที่บอกว่าเตรียมเปิดตัวอีกหนึ่งคนจะเป็นใครวันที่สี่เมษายนเท่านั้นที่จะรู้เซอร์ไพรส์ใหญ่ที่สุดของเพื่อไทยเขาละค่ะ